สวัสดีเจ้า มามิง CGM48 เจ้าค่ะ มามิงนะคะ ก็สำหรับวันนี้มามิงก็จะมาเล่าถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมานะคะของปี 2023 นะคะ ในช่วงวันวาเลนไทน์นั่นเองค่ะ ก็สำหรับช่วงวันวาเลนไทน์ของปี 2023 ที่ผ่านมานะคะ CGM48 เนี่ยก็ได้มีการจัดกิจกรรมนะคะที่มีชื่อว่า Heart Touch Event นั่นเองค่ะ ใช่ก็เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์ครั้งแรกเลยหรือเปล่าที่ CGM48 ได้จัดขึ้นนะคะ ก็ภายในวันนั้นนะคะก็จำได้ว่าเป็นบรรยากาศที่แบบว่าน่ารักอบอุ่นมากๆ แบบบรรยากาศเป็นสีชมพูวันวาเลนไทน์เลยก็ มีให้ทำหลายอย่างมากมีแบบว่า วุ้นช็อกโกแลตด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็มีอันที่ชอบมากเลยน่ารักมากก็คือกิจกรรมที่แปะสติกเกอร์รูปหัวใจให้แฟนคลับนั่นเองค่ะ ใช่รู้สึกว่า ทำให้ได้ย้อนรำลึกถึงแบบว่าสมัยเรียนสมัยเด็กแบบ ประถมมัธยมที่พอช่วงวันวาเลนไทน์เราก็จะมีการแบบว่าแปะสติกเกอร์ที่เสื้อเพื่อนอะไรอย่างงี้กัน ก็รู้สึกว่า น่ารักดีที่ CGM48 ได้แบบว่าหยิบยก ความน่ารักกิจกรรมอะไรตรงนั้นมาใช้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะคณิง CGM48 ค่ะ ก็พูดถึงงานอีเวนท์ที่จัดไปก็คือวันวาเลนไทน์ใช่ไหม ก็งานชื่อว่า CGM48 Heart Touch Event ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่ใหม่มากจริงๆ เพราะว่าวันวาเลนไทน์แล้วก็ไม่ได้เคยจัดงานกิจกรรมอะไรอย่างนี้ แล้วทีเนี้ยมันก็จะแบบมี feel แบบว่าเขียนโปสการ์ดให้กัน มีของ member แล้วก็ของแฟนคลับที่เขียนให้ member แล้วซึ่งวันนั้นก็มีไลฟ์ก็แบบ member อะจะเป็นแบบว่าการ์ดเขียนแต่ละคนแต่ละรูปแบบใช่ไหมอย่างของก็จะเป็นแบบว่า วาดดอกกุหลาบแล้วก็เขียนข้อความให้ทุกคน แล้วก็ทุกคนก็จะแบบเขียนใส่การ์ดกลับมา แล้วก็วันนั้นก็นั่งอ่านกันก็คือเขินลุ้นไปว่าใครจะเป็นยอดยาหยีใครจะเป็นยอดในดวงใจก็สนุกมากๆค่ะ
ทีนี้เรารู้มุมมองความรักของ member กันไปแล้วเนาะทีนี้ก็อยากรู้จากแฟนคลับบ้างที่แบบได้เขียนส่งหาพวกเราอะค่ะว่า มีใครเขียนอะไรถึงพวกเราบ้างเดี๋ยวเราจะมาทำการอ่านข้อความที่ทุกคนได้ส่งมาโดยการสุ่มหยิบมาเนาะแบบแต่ละคนก็จะอ่านนะคะ
อันนี้ถึงพี่ออมนะคะ อยู่ไหน อยู่โน่นใช่ไหมคะ คาถาหลงรักออมมี่ออม <coughs> เรารักเราหลง เรารักเราหลง เรารักเราหลงรักนะครับ Happy Valentine
จงรักจงหลง จงรักจงหลง Happy Valentine ค่ะ
คือพอ
ค่ะสำหรับอันที่สองนะคะถึงน้องสิตาอีกเช่นกันนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็น่ารักอยู่ 14 นี้ยังไม่มีใครก็สู้ๆนะบังเอิญเรามีแล้ว
อันเนี้ย not sweet
ไปตามหาเอาเองละกันว่าใครเขียนนะสิตา
ร้ายมาก
ฉันคิดว่าฉันรู้จักนะคนเนี้ย
แรงมากคบกันนานๆนะคะ
เลิศสุดๆ
แล้ววันนั้นในวันเดียวกันก็มีประกาศเดบิวต์เพลงเดบิวต์ของรุ่น2ใช่ไหมคะตอนนั้นก็แบบเย้ยินดีด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยตื่นเต้นมากที่จะได้แบบว่า ดูเพลงเดบิวต์ของรุ่น2นะคะเป็นกำลังใจให้สู้ๆอะไรอย่างงี้น่าจะรู้สึกเหมือนตอนที่เรารู้สึกแบบว่ารู้ว่าตอนที่ เรากำลังจะมีเพลงเดบิวต์มั้งอะไรประมาณนี้
ขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบว่ามาเจอกันกับพวกเรามาใช้เวลามาสร้างความทรงจำดีๆกับพวกเราด้วยนะคะ ก็หวังว่าปีหน้าๆก็อาจจะได้มีโอกาสได้จัดงานอะไรแบบนี้อีกนะคะ ก็ ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับความทรงจำที่ดีในวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ พิมพ์ CGM48 ค่ะ ก็ความรู้สึกที่ได้รับหน้าที่เป็น center ใช่ไหมคะ ก็ซิงเกิลที่ 6 นะคะซันเซคาวาอี้เธออะคาวาอี้พอรู้ว่าตัวเองได้เป็น center แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้รับโอกาสที่ดีขนาดนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่ลีนาแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะ ที่เอ็นดูหนูกับพี่นีนี่นะคะ แล้วพูดถึงพี่นี่ค่ะก็ครั้งนี้นะคะได้เป็น center คู่กับพี่นีนี่ด้วย ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็รู้สึกว่าสนิทกันระดับหนึ่งแล้ว พอได้มาทำงานร่วมกันใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่ายิ่งสนิทกันเข้าไปใหญ่เลยค่ะแบบเข้าขากันดีมากขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะก็พอได้รู้ว่าตัวเองเป็น center เพลงซานเซคาวาอิตอนประกาศรู้สึกดีใจแล้วก็ตกใจไปพร้อมๆกันเลยค่ะเพราะว่าตอนประกาศมันกระทันหันมากแล้วก็ยังไม่ทันได้เตรียมตัวเตรียมใจเท่าไหร่เลยพอเป็นชื่อเราปุ๊บรู้สึกแบบว้าวนี่เรื่องจริงใช่ไหมเหมือนฝันเลยค่ะก็ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสหนูได้เป็น center ในครั้งนี้แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ได้เป็น center เพลงหลักก็อยากฝากเนื้อฝากตัวต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ยังได้เป็น center คู่กับน้องพิมพ์อีกด้วยค่ะ น้องพิมพ์เป็นน้องที่น่ารักมากๆ แล้วก็ทำงานด้วยง่ายมากๆค่ะ น้องน่ารักกับหนูมาก แล้วก็น้องเป็นคนง่ายๆ หนูก็เป็นคนง่ายๆด้วย ก็เวลาทำงานก็ happy มากๆ
ฝากด้วยนะคะ ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เย้
เย้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา CGM48 นะคะ ชื่ออะไรคะ
นานา CGM48 ค่ะ
แชมพู CGM48 ค่ะ
เย
วันนี้พวกเราจะมาทำอะไรกันคะ
้ เราจะมา recap การถ่ายทำ MV Sunset ค่ะว่า กัน
<laughs> ใช่ค่ะ ก็ MV Sansei Kawaii นี่ก็ถ่ายไปตั้งแต่ต้นปีแล้ว เพราะว่าเป็น
โอ้ต้นปีเหรอ
ซิงเกิลหน้าร้อนของพวกเรา CGM48 ด้วย
สุดยอด
ใช่ แล้วนี้ก็จะมาเล่าถึงแบบเหตุการณ์หรือความประทับใจในวันนั้นกันว่ามีอะไรบ้าง
ใช่
พี่นานาก่อนไหม
พี่ก่อนเหรอ
ใช่ เพราะว่าเป็นครั้งแรกด้วยใช่ไหมที่ได้ถ่าย
โอ้ย
MV
ไม่เป็นครั้งที่สองเพราะว่าครั้งแรกถ่าย
อ๋อ
MV ยูเมะใช่แต่ว่าก็ยังมือใหม่อยู่นะตอนนั้นอะ แต่ว่ารู้สึกว่า MV Sunset เนี่ยเป็นแบบยากกว่ายูเรอีก
จริงเหรอ
ใช่เพราะว่าตอนนั้นมันร้อนมากร้อนมาก
ใช่ เป็นหน้าร้อนด้วยแล้วก็แบบเราไปถ่ายที่สวนน้ำกับวัดใช่ไหม
ใช่ ใช่คือเป็นครั้งแรกเลยที่รู้ว่าแบบกว่าจะได้ MV แบบสดใสขนาดเนี้ยโอ้โห แดดค่ะทุกคนเหนื่อยมาก
<laughs> แต่พวกเราก็คือ
ใช่
คาวาอิ
ใช่แบบยอมแบบว่าตอนนั้นเคยเป็นแฟนคลับไงพอเห็นแบบ
เอา เอาชี้ใครคะ
โอ้ยโอชิ โอชิแชมพูค่ะคือแบบดูมาเอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เขิน
ก็แบบอุ้ยมันไม่น่าจะอะไรหรอกแต่พอมาดูพอมารู้เบื้องหลังจริงๆคือมันร้อนมากซันเซก็เหมือนกัน
อืม
ก็คือ
ใช่ใช่
ประทับใจมาก
แต่ว่าเราก็แบบเป็น MV แบบช่วงสงกรานต์ก็จะมีแบบสาดน้ำเล่นกันก็ทำให้ไม่ร้อนขนาดนั้น
เออใช่ แต่ว่าก็ถ่ายหลายวันเลยนะใช่ไหมซันเซ
2 วัน
แล้วก็วันถ่ายวันเล่นน้ำอีก
อ๋อใช่มีแบบถ่ายกับแฟนคลับด้วยอุ๊ยอันนี้ก็ประทับใจ
ใช
เราเค่ยแบบถ่ายร่วมกับแฟนคลับครั้งหนึ่งตอนช่วงเมลอนแล้วค่ะแล้วก็แบบนานมากแล้วหลังจากนั้นก็แบบแฟนคลับก็คงแบบเอ้ยจะมีอีกไหมนะก็มีแล้วค่ะก็คืองานสงกรานต์นั่นเองพวกเราก็แบบได้เล่นน้ำกันสนุกสนานเลย
หนาวมาก
<laughs> หนาวเหรอ
แต่ก็ร้อนไม่แบบว่าโดนเปียกๆแล้วก็
อ่าพอแบบโดนสาดน้ำใส่
เย็นๆแต่ก็ไม่ได้ งงมันมีความแบบ ตรงกันข้ามก็คือ
แดดร้อนนะแต่ว่าเราก็หนาว <laughs> มีอะไรอีกนะตอนไปถ่ายที่วัดเราก็ได้ใส่ชุดไทยด้วย
เย็นแต่ใช่ ใช
สวย่ทุกคน
ใช่แต่ว่านอกเรื่องได้ไหมคือแบบ
ได้ค่ะ
มันมีหมาอยู่ในวัดอะแชมเคยเห็นปะ
เอ้ ยมีแมวด้วย
จริงเหรอแล้วทำไมพี่เห็นแค่หมา
ใช่มีแมวด้วย
หมาน่ารักมากแต่
<laughs> ก็คือไม่ได้ไปถ่าย MV นะ
<laughs> ไปเล่นกับหมาแต่แชมสวยมากเลยนะ
<laughs> ไปหา <laughs> ใช่ เฮ้ยแมวก็สวยนะ
ใช่ สวยกันได้
<laughs> สวยทุกคนต้องไปดูแล้วถ้าใครอยากเห็นแล้วก็จะมีแบบถือขันคนละอันด้วยแต่ center เราก็คือขันอันเท่าแบบ
เอออันเนี้ย
กะละมัง
จำได้แล้วคือแบบ ถ้าแบบเกลียดใครให้สาดใส่เลยนะคะวันนั้น <laughs> ก็คือวันนั้นสาดใส่จริงๆเยอะมาก
อุ้ยตายแล้วอาลิเหรอ
<laughs> อาลิใช่
<laughs> อันนี้พี่จิงก็รู้แล้วนะเนี่ย
วันนั้น ใช่
ว่าทำไมวันนั้นพี่นาสาดน้ำใส่เยอะ
อุ๊ย ไม่คือทางนั้นก็สาดใส่นี่เยอะเหมือนกัน
<laughs> อ๋อ
<laughs> ก็คือพอๆกัน
<laughs> อุ้ยแต่หนูชอบอันนึงที่เขาจะแบบว่าให้ทุกคนอะสาดใส่พันธุ์
อ๋อ
แล้วก็สาดใส่พี่ออมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ใช่ใช
เป็นแบ่งฝั่งกันก็คือแบบฝั่งพี่ออมอ่ะก็จะแบบว่าโดนฝั่งพันธุ์สาดใส่ก่อนแล้วก็แบบอุ๊ยโกรธแล้วนะยกพวกไปสาดใส่พันธุ์แล้วคือแบบ
่ ใช่
MV ออกมาน่ารักมากพันธุ์แบบ
พี่ใช่พี่อยู่ข้างๆพันด้วย
โดนลูกหลงไหมคะ
ใช่ ไม่โดนนิดหนึ่งโดนนิดหนึ่งแต่ไม่โดนหน้าขนาดนั้นแต่ว่าออกมาดี
<laughs> ใช่ ก็ชอบมากถ้าทุกคนแบบฟังแล้วก็ชอบก็สามารถไปดู
มากๆใช่
MV Sansei Kawaii ของพวกเรา CGM48 ได้นะคะ ตอนนี้พวกเราก็แบบเล่ามาเยอะแล้ว
ใช่
คงต้องลากันไปก่อนแล้วเนาะ <laughs> เพราะจะหมดเวลาแล้ว
<laughs> หวังว่าจะได้ไปอีก
ใช
อย่าไปเล่นน้ำ
่ ใช่ค่ะ หวังว่าพวกเราจะได้ไปถ่าย MV กับแฟนคลับอีกนะคะ ไว้เจอกันค่ะ คาวาอิ
บ๊ายบา ยอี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 
<laughs>
สวัสดีค่ะเจเจ CGM48 ค่ะ ก็งานสงกรานต์ของ CGM48 นะคะ ก็ถือว่าเป็นงานหนึ่งที่เราจะมีความประทับใจสูงมากค่ะ แบบว่าเราได้ถ่าย MV ที่งานสงกรานต์นั้นด้วย เป็น MV ของ Sansei Kawaii ซิงเกิลที่เพื่อนหนูเป็น double center ด้วยนะคะ ก็แบบอาจจะภูมิใจนิดนึง แล้วก็ส่วนตัวแล้วเนี่ยค่ะ เทศกาลสงกรานต์เป็นเทศกาลที่แบบว่าเจชอบมากๆ ชอบมากๆๆปีล่าสุดเนี่ยค่ะที่แบบว่ามีงานสงกรานต์ของ CGM เจก็เล่นน้ำสงกรานต์ครบทุกวันเลย <laughs> ยังโชคดีที่เล่นเสร็จแล้วว่าไม่กลับมาเป็นอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าดีใจมากๆค่ะที่ได้แบบว่ามีโอกาสเล่นน้ำสงกรานต์กับแฟนคลับ ก็เป็นบรรยากาศที่แปลกใหม่มากๆค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากให้ปีหน้าๆมีงานนี้อีก รู้สึกว่าจะสนุกมากๆแน่นอนด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะเคียร่า CGM48 ค่ะ ก็จะมาพูดถึงเรื่องงานสงกรานต์ของพวกเราที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆเลย เพราะว่าเป็นครั้งแรกของพวกเรา CGM48 นะคะ ที่ได้เล่นน้ำกับทุกคน แล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นครั้งแรกของทุกคนเหมือนกันที่ได้เล่นน้ำกับพวกเรา CGM48 นะคะ แล้วก็ ไม่ใช่แค่เล่นน้ำเราถ่าย MV กับทุกคนด้วย แบบว่าให้ทุกคนมาอยู่ในเฟรมเดียวกันเล่นน้ำกับทุกคนอุ้ยเป็นครั้งแรกของหนูเหมือนกันที่ได้เล่นน้ำกับ member ทุกคน แล้วก็สาดน้ำใส่กันฉ่ำเลย <laughs> แล้วก็นอกจากสาดน้ำใส่กันแล้วเราก็ยังมีขายของด้วยไปขายของที่ merchandise แล้วก็ขายของครั้งนี้เนี่ยก็มีของเยอะมากเลยที่แปลกใหม่แบบว่า น้ำอบใช่ไหมมีเสื้อแบบที่เป็นสงกรานต์อะไรอย่างงี้เป็นพี่ม่อนกางเกงช้างอะไรเยอะมากเลย ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆเลยค่ะ ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากมาเล่นน้ำสงกรานต์กับทุกคนอีก แล้วก็อยากให้ทุกคนมาสนุกกับพวกเราในทุกเทศกาลเลยนะคะ
สวัสดีเจ้าอิจนีนาเจ้า น่าจะพูดถึงความทรงจำของวันที่ไทย MV ซันเซคาวาอิที่มีงานสงกรานต์ของ CGM48 ครั้งแรกนะคะ <laughs> คือตั้งแต่นายายมาเหมือนไทยใช่ไหมคะ ก็เคยไปเล่นสงกรานต์ที่กรุงเทพบ้างตอนที่นายยังอยู่ BNK48 แต่ว่าตอนนั้นก็มาไปที่มาแถวที่มีห้างอะไรอย่างนี้ แล้วตั้งแต่ย้ายมา CGM48 ก็ย้ายมาเชียงใหม่ ก็มันเป็นช่วงที่มีเรื่องโควิดอะไรนี่ก็เลยแบบไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่เคยเล่นสงกรานต์ที่เชียงใหม่มาก่อน แต่ว่าเคยได้เหมือน gossip มาว่าที่เชียงใหม่ ยิ่งใหญ่มากกว่ากรุงเทพอีกนะก็เลยเฮ้ยมันเป็นแตกต่างกันยังไงอะไรอย่างนี้ แล้วก็แค่มันเคยได้ยินมาก่อนว่ามันเป็นน้ำที่จะมาไปเล่นฉีดน้ำก็จะเป็นน้ำแบบเย็นมากๆมีแบบที่ใส่น้ำแข็งด้วยอะไรก็เลยฮะจริงเหรอก็จะไม่นานหรออะไรก็เลยมามีความแบบที่ตื่นเต้นกับเล่นสงกรานต์ที่เชียงใหม่มานานแล้ว ก็ครั้งนี้ก็มีโอกาสที่ได้ถ่าย MV กับแฟนคลับเราได้เล่นน้ำกับแฟนคลับแล้วก็ member ทุกๆคนมาได้สนุกแล้วก็ enjoy กันแล้วเราก็อยู่บนเวทีใช่ไหมแล้วก็ enjoy แบบไปฉีดน้ำมันเต้นด้วยกันมาแบบนี้ คือไม่เคยเห็นภาพแบบนี้มาก่อนก็รู้สึกภูมิใจมากๆ แล้วก็ทุกคนมาเล่นกันมันจริงจังมากๆค่ะทำ member หรือแฟนคลับด้วย ก็มาเป็นทำให้นายรู้สึกว่าเฮ้ยทุกคนเล่นจริงจังขนาดนี้เนาะ ใช่ก็เลยแอบตื่นเต้นแล้วก็แบบสนุก enjoy กับแฟนคลับทุกๆคน แต่ว่ารู้สึกสนุกมากๆ แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้เล่นน้ำสนุกกับทางแฟนคลับแล้วก็ member ทุกๆคนด้วย ก็เลยปีหน้าถ้ามีโอกาส ก็คิดว่ายังไงต้องมีโอกาสนะ <laughs> เพราะว่าน่าจะเป็นแฟนคลับทุกคนก็ชอบกันเนาะก็เลยอยากให้ปีหน้าก็มีโอกาสแต่ว่าปีหน้านี่จะเป็นพยายามเต็มที่ที่จะไม่โดนน้ำนะคะ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ enjoy เล่นน้ำเล่นสงกรานต์กับพวกเราด้วยนะคะ
แพงจ้า
นานาค่ะ
ค่ะ
คือตอนนี้นะคะก็เราจะมาพูดเรื่องอะไรพี่จริง
ออดิชั่นใช่ไหม
ใช่แล้ว
keyword ออดิชั่น
ใช่ค่ะ
คือกว่าจะมาเป็นรุ่น2เนี่ย ตอนออดิชั่นเราทำอะไรบ้าง อ้าวไหน เริ่มที่ป้าแพงป้าแพงมีอะไรจะเมาส์บ้างออดิชั่น
อ๋อ ตื่นเต้นไหมตื่นเต้น
ไม่ไฟกระเป๋าทำไม
ไม่แบบออดิชั่นทุกคนตื่นเต้นอยู่แล้วแหละ แต่อันนี้ตื่นเต้นน้อยลงไงเพราะรอบสองออดิชั่นรอบสองพี่จริง
พี่จริงก็รอบสองนี่ เป็นไงบ้างมันต่างกันไหมรอบหนึ่งกับรอบสอง
แต่เราไม่เจอพี่จริงเลยนะ
รอบไหนไม่เจอ
ไม่เนี่ยอยู่กับพี่จริงบ่อยมากรอบสองรอบสอง
ไม่เจอกัน
ไม่ถึงออดิชั่นที่เรียนรุ่นหนึ่ง
CGM รุ่นหนึ่งอะเจอกัน
แต่รุ่นสอง
แต่รุ่นสองไม่เจอเลย เจออีกทีคือแบบ final
ใช่เราอยู่ห้องออดิชั่นเดียวกันแล้ว เห็น เอ้ยสามคนเลยปะ
ใช่สามคนเลย
ไม่สี่คน
ใครได้บ้าง
อ๋อแบบว่าออดิชั่นใช่ใช่
ในห้องไงในห้อง
ก็คืออยู่มันพี่คนนี้ติดอะไรที่หัวมาแบบเป็นผัก
เจงอะแปลกมาก คือเราสามคนอยู่ห้อง
ห้องเดียวกัน
ออดิชั่นตอน final
เธอไปอยู่ไหน
อยู่กับพี่เอ็มมา
เฮ้ย
จริงเหรอ
ใช่อยู่พี่เอ็มมายังแบบคุยกันอยู่เลยว่าผ่านด้วยกัน
งั้นเกดก็อยู่คนเดียวดิ
แล้วพูดน่าสงสารเลยอะ ก็คือตอนนั้นเราได้เต้นเพลงมาลี
ใช่
สองมือสองมือด้วยสองมือ
สองมือด้วย แกะเองด้วยค่ะ
ใช่แต่ก็ต้องมารายละเอียดอยู่ดี
ใช่แบบโอ้มันยากกว่าที่คิดเวอร์
Yeah.
ใช่ใช่ค่ะคร่าวๆแล้วก็มีประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าใครยังฟังไม่รู้เรื่องหรืออยากฟังอีก ก็มีสารคดีเขาเรียกว่า
Journal
เออใช่ The Journey แล้วนี่ก็เออใช่ด้วยนะ
จากเงียบไปเลย
The Journey
มีกี่ chapter
ถ้าอยากรู้ไปดูที่ในช่อง YouTube CGM48 ค่ะ
ลงไว้ทุก chapter
ใช่ bye ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราส่งต่อไปให้พี่เกดกับเอมม่าค่ะ ในเรื่องหัวข้ออะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยว้าว
อ๋อ
<laughs> ก็ขอบคุณเพื่อนทั้งสี่คนนะคะ ที่ส่งมาให้ลูกเกดแล้วก็เอมม่านะคะเย้
เอมม่านะคะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะมาพูดกันต่อเลยถึงเรื่องของ MV ใช่ไหม
อืม MV ของรุ่นสองของเรา
ใช่ การเบื้องหลังการถ่ายทำ MV รุ่น2ละกันก็คืออ่ะเริ่มจากอันนี้ก่อนเพราะว่านี่ได้ถ่ายก่อนช่วงเช้าแหมสบายเลย
ใช่โอ้ย
ก็คือแบบ ตื่นเช้าไป
คิวสองแบบคิวแรกๆเลย
คิวแรกไปที่คลองแม่เคค่ะไปกับจริงๆ2คนนะคะก็คือไปเสร็จปุ๊บหนูก็ไปแต่งหน้าตอนเช้าเลย
คิวแรกค่ะ ใช่ อืม
เขาปั้นซีน center อยู่หนูแต่งหน้าตั้งแต่แบบ8โมงถึงประมาณ11โมง <laughs> ก็คือแบบว่าไม่ขนาดนั้นแต่ว่าพูดให้เวอร์เฉยพูดให้มันดูเวอร์แต่คือแบบออกมาอีกทีคือหน้าลูกแกแบบอู้ฉ่ำสวยมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าตรงนั้นถ่ายนานมาก
อ๋อ <laughs> อืม เออแบบรอ
กว่าจะได้เป็นซีนแบบฉากโยนกระเป๋าคือไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะทุกคน
อุ้ยเห็น
พี่ทีมงานคือตั้งใจกันมาก
จริง
จริงๆก็คือเราแบบว่าถ้าพวกฉากเดี่ยวคือเราก็จะไม่ได้เจอกัน
ใช
เราจะไป่เจอกันอีกทีก็คือฉากที่เป็นแบบว่า ฉากรวม
ต้น ต้นยาง
ฉากรวมชุด
เออใช่ใช่
ฉากต้นยางลืม
ฉากต้นยาง
แล้วฉากต้นยางแบบ
เออตอนแรกพวกเราก็แยกย้ายกันถ่ายใช่ไหมเอาแบบของ
รอรุ่นพี่
part หนูก่อนได้ไหมก็ไปถ่ายกับจินน่าพะแพงด้วยคือตอนแรกที่ไปคือชอบมากเพราะว่าเป็นสถานที่แบบค่อนข้างจะแบบธรรมชาติแล้วก็มีแบบแม่น้ำลำธารที่เราไปอ่ะเออ
ได้ อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ก็เลยแบบ happy มากอะไรอย่างเงี้ยอืมมีดอกไม้อะไรเงี้ยก็เลยแบบแล้วหนูก็ได้ไปอยู่ใต้ต้นไม้ด้วยแกใช่แล้วหนูแบบ
อ๋อ ที่เต้นละลมปะ
ใช่ แล้วหนูก็งงเฮ้ยตอนที่เขาจัดฉากเป็นแบบปิกนิกให้หนูอะแล้วหนูแบบแล้วมีเลยนะอะไรเครื่องเล่นวิทยุอะ
เทปเทปเทป เทปคาสเซ็ตอะไร
เออ
เออ
ตอนแรกหนูก็ใช้ไม่เป็นแล้วก็มีคนมาบอกว่าให้กดนี้ <laughs> แต่หนูชอบนะแต่หนูใช้ไม่เป็นเออแต่ว่ามันดีมากเลยทุกคนมันเป็นความทรงจำที่ดีมากอืมแล้วก็ตอนที่เรามารวมกันก็ สนุกอะ <laughs> เหมือนแบบแต่ละคนใส่ชุดคนละแบบใช่ไหม
เออใช่ ใช่ใช่มันเป็นชุดแบบว่าตาม
ใช่
character อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ตาม character ของพวกเรา
ตอนแรกก็เหมือนว่าจะคล้ายๆว่าเป็นเซอร์ไพรส์ที่แบบว่ามีพี่ลีน่าเข้ามาด้วย
อืมอืม
<laughs> แต่สุดท้ายคือเขาต้องถ่ายกับเราอยู่ดี
เออ
อ้าวไม่เซอร์ไพรส์แล้วอะไรอย่างงี้
ใช่
ตอนที่เรามันเป็น MV ตัวแรกของเราใช่ไหมก็คือแบบมีความตื่นเต้นแล้วก็ได้ไปถ่ายแบบว่าต้นยางที่แบบอยู่ในเพลง10เชียงใหม่106 ด้วยอะไรอย่างงี้แบบอุ้ยมันมีความแบบอะไรอ่ะ
ใช่
เรียกว่าอะไรนะ
คือแบบ
relate ถึงแบบรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยเออชอบชอบชอบ
เออ ชอบมากคือก็ไม่คิดว่าเคยก็หนูอะชอบเพลงเชียงใหม่106อยู่แล้วอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
แล้วแบบ ไม่คิดว่าจะได้มาถ่ายที่แบบที่เดียวกันแต่คนละปีใช่ไหม
ใช่คนละปี
อืม
คนละเจน
คนละเจน
ใช่แต่ก็แบบว่าเป็นความแบบรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรมีความเติบโตขึ้นหรือใด่
อืม ใช ชอบมากความสุข
ๆแล้วก็พอแบบเป็นฉากกลางคืนก็คือแบบว่า
อ๋อสวยมาก
<laughs> ใช่ฉากกลางคืนคือแบบ
แต่ว่ามันแบบค่อนข้าง
ก็คือหน้าปกนะคะหน้าปกคือหน้ามันมาก
ใช
<laughs> เพ่ราะว่าเต้นเสร็จแล้วก็ถ่ายเลย เอออย่างนี้เลยมันเป็นอย่างนี้ใช่
ถ่ายต่อ แต่เขาเซตฉากสวยมากเหมือนแบบเป็นเวทีแล้วมีแสงลงมา
ใช่ ใช่ มันแบบมันด
คือที่จริงอะมันเป็นแบบ
ี
มันเหมือนเป็น ลานใช่ไหมลานที่แบบ
เออเป็นลานแบบกว้างอย่างนี้ปะลาน slope ลงไป
ลงมา slope ลงมาแล้วก็มีบันไดอะไรเงี้ยเขาก็จัดตอนหนูไปเห็นตอนเขาจัดฉากด้วย
เออ ใช่ใช่
ตอนแรกเขาแบบ
เออใช่แอบไปดู
ใช่แอบไปดูหนูแบบอุ้ยตื่นเต้น
เออพูดถึงงานเดบิวต์ดีกว่าข้ามไปข้ามมา
อ่า
ลืม <laughs> พูดถึงเดบิวต์อะ
ตื่นเต้น มากเพราะหนูอะ
ความรู้สึกยังไงความรู้สึก
ความรู้สึกก็คือแบบคือหนูเป็นคนอินกับเวทีอะหนูแบบชอบเวทีที่แบบจัดอยู่ตรงนั้นเพราะว่ามีแบบลิฟต์แก้วอะไรสักอย่างเออหนูอะชอบมาก
อ๋อ อ๋อ ลิปแก้วเขาเห็นแล้วปะ
เห็นไหมเอ้าก็มันก็มองเขามองออกมาได้
อ๋อ เขาอยู่ข้างหลังไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
<laughs> เขา
เห็นถ้าเขาขึ้นไปชั้นบนไงเราอยู่ข้างล่างไง
อ๋อ อ๋อ ใช่ก็คือวันนั้นแบบคิดว่าเออมันเป็นงานเดบิวต์ของรุ่นสองใช่ไหมแล้วแบบ
ใช่
รุ่นสองก็คือ แบบว่ามีแบบตอนนั้นมีแค่7 คนเองอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าเออจะมีคนแบบมาหาเราเยอะไหมอะไรเงี้ยเพราะว่ามันแค่แป๊บเดียวจริงๆมันแค่แบบ 4-5 เดือนเองแล้วมันเดบิวต์แล้วอะไรเงี้ย
อืม ใช่ใช่ตอนแรกก็คิด อืม
แต่ก็คนแบบมาเยอะมากแล้วก็มา
ใช่
high-touch กับเราเยอะมาก
คือแบบหลายแบบบางคนยังงงว่าอุ้ยคนนี้แบบกลุ่มนี้คือใครคนมาเยอะมากอะไรเงี้ยแบบชาวต่างชาติอะไรเงี้ยเห็นอยู่
เออใช่ใช่
อืม
Welcome to เชียงใหม่
อืม
<laughs>
ใช่แบบ happy มากที่แบบทุกคนมาให้กำลังใจเรา
ก็วันนี้
ก็ ก็วันนี้
ไม่มีอะไร เป็นแบบว่า recap
อืม
สำหรับปี 2566 ที่ผ่านมาว่าเราได้แบบว่าเดินทางมาถึงตรงไหนแล้ว อันนี้ก็เป็น part ของรุ่น 2 นั่นเองนะคะ เนื่องจากเวลาว่างที่ไม่ตรงกันก็เลยอาจจะต้องอัดแยกกันนิดนึง ฝากตัดใส่เข้าไปด้วยโอเค
ขอให้
มาหาพวกเรา
มาหาพวกเราเรื่อยๆนะคะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เสมอครับซาลาเฮโย ตึง